เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งสุริยุปราคา เริ่มต้นด้วยสุริยุปราคาในราศีตุลที่ สิบ องศาในวันที่ สอง ตุลาคม และพลังงานจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตลอดทั้งเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงจันทร์เต็มดวงอันปั่นป่วน ในราศีเมษในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม การรวมแนวทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และเครื่องมือต่างๆเข้าด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญ รวมถึงตั้งใจอย่างแน่วแน่กับพลังงานของคุณในทุกรูปแบบ ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ในราศีเมถุน ในวันที่ เก้า ตุลาคม และจะอยู่ในตำแหน่งหกเหลี่ยม สนับสนุนกับดาวคิรอน อาร์ เอ็กซ์ ในราศีเมษที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ในช่วง สาม สัปดาห์แรกของเดือน ระบบความเชื่อประจำวันของคุณได้รับการรวมเข้ากัน และรักษาคุณ หรือกำลังทำให้คุณถอยหลัง ดาวพลูโตโคจรเดินหน้าในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่ ยี่สิบเก้า องศา สามสิบแปด ในราศีมังกร ซึ่งเพิ่มอิทธิพลอันทรงพลังของการเดินทางครั้งนี้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความลับ การเปิดเผย และวาระซ่อนเร้นอื่นๆ จะถูกเปิดเผยตลอดเดือนตุลาคม และพฤศจิกายน ความเข้มข้นของจักรวาลทางพลังงานนั้นมีอยู่จริงในขณะนี้ และจะไม่ลดลง ดังนั้นเชื่อเถอะว่าคุณมาพร้อมกับพลังและการสนับสนุนในช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้บนโลก สุริยุปราคาในราศีตุลที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นร่วมกับดวงจันทร์ดำลิลิตที่ สิบ องศา แต่เรายังมีพลังงานของดวงจันทร์ขาวเซเลนาที่ สิบห้า องศา ในราศีเมถุน ในวงโคจรที่กว้างของดาวพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ในราศีเมถุน ดวงจันทร์ดำลิลิตและดวงจันทร์ขาวเซเลนา เอช ห้าสิบหก เป็นจุดตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับวงโคจรของดวงจันทร์ แต่ยังคงมีข้อมูลเชิงลึกที่สวยงาม เกี่ยวกับโลกแห่งอารมณ์ของเรา และผ่านมุมมองที่ตรงข้ามกัน ซึ่งสร้างการแสดงออกสามประการที่งดงาม ดวงจันทร์ดำลิลิตมีความเกี่ยวข้องกับการแยกทางอารมณ์ สิ่งที่ทำในความลับ และซ่อนเร้น รวมถึงแรงกระตุ้นดั้งเดิมภายในของเรา ที่เกี่ยวข้องกับกรรมในอดีต ดวงจันทร์ขาวเซเลนาเป็นแสงบริสุทธิ์อันเมตตา ที่ส่องแสงบนเส้นทางที่สูงขึ้นของความซื่อสัตย์ส่วนบุคคล พร และการปกป้องนำมาซึ่งรางวัลสากล และกรรมอันเป็นประโยชน์ที่สร้างขึ้น ผ่านการสั่นสะเทือนและความถี่ที่สูงขึ้น เราจะมาดูการแสดงออกทางจันทรคติเหล่านี้ รวมถึงความเชื่อมโยงกับการเจริญเติบโตของสตรี ความเป็นผู้ใหญ่ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ มอรี่ แมคคอร์ด